ของสถานการณ์อย่างต่อเนื่องคือเมื่อวานเนี่ยมันก็มีทิศทางที่ดีเรื่องการเจรจา
ค่ะ เออช่วงบ่าย
แล้วก็ได้ข้อสรุปออกมาจากเมื่อวานว่าจะมีการหยุดยิงโดยไม่มีข้อแม้ใดๆเพราะฉะนั้นเราก็ติดตามกันมาตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับว่ามันหยุดยิงจริงตามนั้นหรือไม่ซึ่งปรากฏตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมายังมีการยิงกันเป็นระยะเพราะฉะนั้นไปไล่เลียงกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรนะครับทางรองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยนะครับว่ากองทัพบกได้รับรายงานจากหน่วยในพื้นที่กองกำลังสุรนารีถึงสถานการณ์เมื่อคืนช่วงกลางดึกที่ผ่านมาก็ไล่เลียงตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยว่าเป็น
ค่ะช่วงเที่ยงคืน ค่ะ
ค่ะ
อย่างไรกันบ้างหลังจากมีข้อตกลงเรื่องการหยุดยิงถูกไหม
ค่ะ
พบว่าในพื้นที่ภูมะเขือมีการถูกก่อกวนโดยฝ่ายกัมพูชาใช้ปืนเล็กยิงใส่ทหารไทยจนถึงเช้า
อืม
คือมันจะมีคลิปหนึ่งที่ให้ดูเรื่องของนาฬิกากันเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ว่าในช่วงนั้นมันยังมีเสียงปืนกันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับและเมื่อยิงจนถึงเช้าเนี่ยเขาบอกว่านอกจากนี้ในพื้นที่ซัมแต่เนี่ยยังมีเสียงปืนดังขึ้นจนถึง 5:30 เลยก็คือสักประมาณโอ้โหช่วงเวลาดึกนี่เห็นไหมเนี่ยคลิปที่ผมบอกนั่นน่ะ
ค่ะ อันนี้นี่ 6:30
6:29 นาทีอะ
ยังมีเสียงปืนอยู่เลย
ค่ะ
นั่นไง
อ่ะช่วง 6:30 ที่ผ่านมาทางทหารกัมพูชายังคงยิงก่อกวนทหารไทยไม่หยุดนะครับซึ่งฝ่ายทหารไทยก็ได้ยิงกระสุนส่องสว่างขึ้นฟ้าทหารกัมพูชาเองที่เห็นกระสุนส่องสว่างของไทยก็ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามีเสียงระเบิดดังขึ้นตอนสักตี 3และตี 5ที่บริเวณปราสาทตาควายด้วยนะครับนั่นคือสถานการณ์ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่เราทำการอัปเดตแต่เอาจริงๆเราอัปเดตตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนตั้งแต่มันเป้งเที่ยงคืนเราดูเลยว่าหยุดยิงตามนั้นหรือไม่
ค่ะแต่ว่าสรุปแล้วก็มีการปะทะกันเป็นระยะ
ครับ
ต้องส่วนเรื่องของการเจรจายุติหยุดยิงเนี่ยข้อสรุปของทั้งสองฝ่ายนะคะก็ออกมาชัดเจนแล้วแหละแต่ผลของการเจรจามันไม่เป็นไปตามนั้นไงไปดูหน่อยไหมกัมพูชาเขายังยิงไม่หยุดนะคะที่บริเวณภูมะเขือและปราสาทตาควายรวมถึงซัมแต่ด้วยไปดูคลิปกันค่ะ ล่าสุดคุณผู้ชมทางเพจกองทัพบกทันกระแสเอาคลิปนี้แหละค่ะมาโพสต์จะเห็นได้ว่านาฬิกาบอกเวลา 6:30 น.ยังได้ยินเสียงปืนอยู่เลยไหนบอกหยุดยิงตั้งแต่เที่ยงคืนไง
ครับ
แล้วก็มีข้อความระบุว่าล่าสุดยังเชื่อไม่ได้ภูมะเขือปราสาทตาควายซัมแต่กัมพูชายิงยั่วยุทั้งคืน
อืม อืม
ไทยยิงเตือนด้วยกระสุนส่องสว่างอดทนอดกลั้นเพื่อสันตินะคะซึ่งก็ทำให้เราได้เห็นว่าการเจรจาเนี่ย มันไม่เป็นไปตามที่พูด
อืม
ขณะเดียวกันพี่เล็กวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารอาวุโสเนี่ยนะคะก็โพสต์ข้อความระบุทหารเขมรไม่ยอมหยุดยิง
ครับ
พาดหัวไปแบบนี้แล้วก็ลงรายละเอียดว่าทบ.แฉทหารเขมรไม่ยอมทำตามข้อตกลงหยุดยิง
อืม
ยังยิงรบกวนใส่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษยิงใส่ทหารไทยที่ซำแต่จังหวัดศรีสะเกษทหารไทยต้องป้องกันตัวนะคะ
ครับ
ขณะที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์เองก็มีเสียงระเบิดก็เลยทำให้จะต้องเลื่อนนัดคุย RBC แม่ทัพไทยเขมรเป็น 10 โมงที่ผ่านมา
คือตอนแรกมีการนัดเอาไว้ว่าจะมีการประชุมตอน
ค่ะ
7 โมงเช้า
ใช่
และตอนนี้มีการเลื่อนแล้วตั้งแต่ 7 โมงจะไปที่ 10 โมง
ค่ะก็เลื่อนมาเป็น 10 โมงนี่แหละทางพันเอกฤชชาสุขสุวานนท์รองโฆษกทบ.บอกว่าได้รับรายงานจากหน่วยในพื้นที่กองกำลังสุรนารีถึงสถานการณ์เมื่อคืนช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะหลังจากหยุดยิงเวลาเที่ยงคืนแล้วเนี่ย พบว่าในพื้นที่ภูมะเขือโดนก่อกวนตลอด
นี่
โดยฝ่ายทหารกัมพูชาแล้วก็มีการยิงปะทะตอบโต้จากทั้งสองฝ่ายจนถึงเช้าและในพื้นที่ซัมแต่ก็ยังมีการยิงปะทะกันเกิดขึ้นจนกระทั่งเวลา 5:30 ก็คือยังไม่ยอมหยุดยิงนอกจากนี้มีรายงานด้วยนะคะว่ามีเสียงดังเนี่ยเป็นเสียงระเบิดดังขึ้นตอน 3:00 แล้วก็ 5:00 ที่ปราสาทตาควาย พี่เล็กยังรายงานอีกว่าช่องบกเนี่ยสนั่นเลยค่ะ
ครับ
ทหารกัมพูชายิงปืนใหญ่ใส่ทหารไทยที่เนินโนเนมพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี
คือ ทุกหน่วยงานแหละครับทางภาครัฐแล้วก็ทุกฝ่ายข่าวรายงานเหมือนกันหมดก็คือตอนนี้มีการตอบโต้กับทางกัมพูชาอย่างทางรัฐบาลไทยล่าสุดมีการแถลงนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยละเมิดข้อตกลงใช้อาวุธยิงต่อฝ่ายไทยทำให้ไทยเนี่ยต้องตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยและชีวิตของประชาชนคือทุกหน่วยรายงานในทางนี้เหมือนกันหมดเพราะเหตุการณ์มันเกิดในลักษณะแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้เป็นหลักฐานด้วยเวลาเราจะไปชี้แจงต่อประชาชนอาเซียนหรือประชาคมโลกเนี่ยว่าทำไมเมื่อมีข้อตกลงหยุดยิงแล้วทำไมเรายังต้องยิงอยู่เหตุมันเป็นเพราะแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะณช่วงเวลาตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะจนถึงช่วงเช้าเนี่ยหลายคนบางคนนอนไม่หลับเลยนะเสพสื่อตลอดทั้งคืนนะคะคือลุ้นกันว่าสรุปแล้วข้อตกลงหยุดยิงตั้งแต่เที่ยงคืนเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะสรุปแล้วเนี่ย
ครับ
คือยังไม่มีการหยุดยิงนะคะตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาทีนี้เราเข้าไปดูจดหมายชี้แจงอย่างเป็นทางการจากกองทัพบกในเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ครับ
ชี้แจงแบบนี้ค่ะหลังจากได้รับการยืนยันจากกองทัพภาคที่2ถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากที่ไทยได้ทำข้อตกลงหยุดยิงช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาและเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแต่ปรากฏว่าทหารกัมพูชามีการก่อกวนและใช้อาวุธยิงเข้ามาในฝั่งไทยตลอดคืนจนถึงช่วงเช้าวันนี้ในหลายพื้นที่ทั้งทางช่องบกช่องอานม้าซัมแต่ภูมะเขือและปราสาทตาควายซึ่งฝ่ายไทยได้ตอบโต้ตามสถานการณ์ใช้กำลังในแนวหน้าและยิงปืนสนับสนุนเพื่อยับยั้งฝ่ายกัมพูชา ก็เป็นคำชี้แจงอย่างเป็นทางการนะคะจากกองทัพบกนะคะซึ่งเราก็ได้รับเอกสารนี้มาเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ คือเราไล่เรียงกันตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่าเรามีข่าวมาว่าเขาจะคุยกันตั้งแต่ตอน 7 โมงแล้วมีเลื่อนไป 10 โมงถูกไหมเพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยไอ้ตอน
ค่ะ
10 โมงที่เขาประชุมกันเนี่ยตอนนี้ได้ข้อสรุปอย่างไรกันบ้างนะครับ คุณผู้ชมฮะทางพลตรีกิติศักดิ์ถาวรโฆษกกองทัพภาคที่ 2ท่านเปิดเผยว่าช่วง 10 โมงที่ผ่านมานั่นแหละทางด้านแม่ทัพภาคที่ 2 กับรองผบ.ทบ.กัมพูชาและผบ.ทหารภูมิภาคที่ 4เขาได้หารือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในพื้นที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ก็คือ หารือและมีข้อตกลงร่วมกัน7ข้อแล้วนี่คือในจุดที่เขามีการปะทะกันแล้วนะ
ล่าสุดที่ตกลงกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีการตกลงกันแล้วนะอย่างแรกเลยหยุดยิงฮะ
อันดับแรกก่อนต้องหยุดก่อน
อย่างที่2ฮะห้ามยิงต่อประชาชนอย่างที่3หยุดเพิ่มเติมกองกำลังก็
ค่ะ
ค่ะ
คือไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังก็ตามข้อ4คือห้ามเคลื่อนย้ายกำลังนะครับอย่างที่5ฮะอำนวยความสะดวกในการส่งกลับผู้บาดเจ็บและผู้ที่เสียชีวิต
ค่ะ
อย่างที่6ฮะจะตั้งชุดประสานงานเพื่อแก้ปัญหาฝ่ายละ4คนและรอหารืออีกครั้งตามผลการประชุม GBC ในวันที่4 สิงหาคมนี้การหารือดังกล่าวนะครับเขาบอกว่าใช้เวลาไม่นานก่อนที่รถตู้ของผู้บังคับบัญชาในพื้นที่ฝั่งไทยจะขับออกจากด่านช่องจอมไปอย่างน้อยคือได้อย่างแรกหยุดยิงก่อนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ชัดเจนตรงนี้
ต้องหยุดนะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ7ข้อที่คุณผู้ชมได้อ่านไปนี้นะคะคือผลการประชุมร่วมในช่วง 10 โมงที่ผ่านมาทีนี้นะคะมีเอกสารชี้แจงอย่างเป็นทางการเดี๋ยวอ่านให้ฟังทุกตัวแบบนี้นะคะผู้บังคับบัญชาหน่วยทหารในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาทั้ง3พื้นที่เห็นชอบร่วมกันให้หยุดยิงห้ามเคลื่อนย้ายกองกำลังในระหว่างรอการประชุม
ครับ ครับ
GBC ในวันที่ 4 สิงหาคมนี้
ครับ
พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยผลการประชุมหารือของผู้บัญชาการหน่วยทหารในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งจัดขึ้นวันนี้ 10 โมงตรงทั้ง 3 พื้นที่ดังนี้ค่ะการประชุมหารือระหว่างกองทัพภาคที่ 1 กับภูมิภาคทหารที่ 5 ฝ่ายกัมพูชาจัดขึ้นที่จุดผ่านแดนถาวรคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนำโดยแม่ทัพภาคที่ 1 ทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบในการให้งดเคลื่อนไหวกำลังเพื่อหลีกเลี่ยงความหวาดระแวงระหว่างรอผลการประชุม GBC วันที่ 4 สิงหาคมและให้ผู้นำแต่ละระดับสามารถติดต่อกันได้โดยตรงเมื่อมีเหตุจำเป็นการประชุมหารือระหว่างกองทัพภาคที่ 2 กับภูมิภาคทหารที่ 4 ฝ่ายกัมพูชาจัดขึ้นที่จุดผ่านแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นำโดยแม่ทัพภาคที่ 2 มีประเด็นในการหารือได้แก่การยุติการยิงโดยทันทีการห้ามใช้กำลังหรืออาวุธต่อประชาชนการงดเสริมกำลังและห้ามเคลื่อนย้ายกำลังในลักษณะที่อาจจะสร้างความเข้าใจผิดตลอดจนการอำนวยความสะดวกในการส่งกลับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจากเหตุปะทะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันค่ะพร้อมจัดตั้งชุดประสานงานระดับพื้นที่เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีก